สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ theTabbiesworld Channel ค่ะ วันนี้จะเป็น vlog อีกหนึ่ง vlog นะคะ ก็คือตอนนี้ทับทิมอยู่ที่บ้านที่ลำปางนะคะ ก็กลับมาลำปางแล้วนะคะ มาแบบกระทันหันมาก เพราะว่าแม่กับลุงทับทิมติดโควิดค่ะ ก็คือ ด้วยความเป็นผู้สูงอายุเนาะ แล้วเขาก็ไม่อยากจะไปอยู่แบบโรงพยาบาลอะไรเงี้ย เขาก็อยากอยู่บ้าน เพราะฉะนั้นคุณหมอก็เลยบอกว่าถ้าจะอยู่บ้านต้องมีคนดูแลนะ ทับทิมก็เลยกลับบ้านมานะคะ มาอยู่ด้วย สำหรับผู้ป่วยโควิดที่ลำปางนะคะ ก็ เขาก็ถือว่าดูแลดีนะ ดูแลได้อย่างรวดเร็วเหมือนกัน เพราะว่าไปตรวจปุ๊บติดโควิดใช่ป่ะ แล้วก็ติดต่อไปที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เอายามาให้เลย ก็คือให้อยู่บ้านไปเลย ถ้าไม่อยากไปไหนเนาะ ก็คืออีกวันหนึ่งเขาก็เอายามาให้เลย ยาฟาวิพิราเวียนะคะ แล้วก็อุปกรณ์สำหรับวัดค่าต่างๆ วัดค่าออกซิเจนโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เอามาให้นะคะ แล้วก็จะมีอาหารมาส่งให้ทุกวันนะคะ ทุกมื้อเช้ากลางวันเย็น ซึ่งอาหารที่เขาเอามาส่งนะคะ ก็จะมี2ชุด เพราะว่าให้แม่กับลุงใช่ไหม ซึ่งแม่กินได้นิดหน่อย ซึ่งส่วนใหญ่อะแม่ก็ทำเองนะคะ เพราะฉะนั้นทับทิมก็จะได้อาหารผู้ป่วยมากินแทน มาดูกันว่าวันนี้มีอะไรกินนะคะ แกมะพร้าว1ลูกมาแบบนี้ให้ฉัน เจาะเองใช่ไหม ตรงนี้น่าจะเจาะได้อยู่ ข้าวกล่องนะคะ มีช้อนส้อมมาให้ ข้าวผัดไข่นะคะ ตอนเช้ามาเป็นข้าวกล่องนะคะ ข้าวผัด กุ้ง เนาะกับไข่ต้ม1ฟองและ มะพร้าวมาเป็นลูกๆเลยจ้ามีน้ำด้วยนะคะเอาไว้ก่อนปกติทับทิมก็ไม่ค่อยกินอะไรที่มันกินยากอะนะ อะไรที่กินยากไม่กิน เราจะมาชิมอาหารมื้อเช้า แกปลาหนึ่งตัว และข้าวนะคะ ส่วนอันนี้เป็นของมื้อกลางวัน เป็นผัดซีอิ๊วกับผลไม้แล้วก็นม สิ่งที่ฉันคู่ควรอยู่ตรงนี้ค่ะ หรือ
ฮัลโหล ค่ะกะเพราค่ะ ฝากมันติดทุกคนกะเพราฝากมันติดจิตใจเขาทำด้วยอะไร
อร่อยไหมล่ะ
มันอร่อยวันแรกคือวันแรกมันก็เจอกะเพราไก่เลยก็อุ๊ยอร่อยวันแรกหลังจากนั้นเธอฉันเจอฉ่ำมันติดมื้อเย็นวันก่อนมื้อกลางวันเมื่อวานแล้วก็มื้อเย็นวันนี้ฉันจอด หยุด ต้องหยุดบ้าง
ผลไม้ที่ให้ไปหมดยัง
ผลไม้เหลือส้มค่ะ
เดี๋ยวเรากำลังจะออกบ้านไปเอาของไปส่งให้แม่ที่โรงพยาบาลนะคะ ก็มาถึงก่อนเที่ยงพอดีนะคะ และนี่ก็คือของที่เราเอามา ส่งให้คุณแม่กับคุณลุงนะคะ อาหารที่ดิฉันทำเองอยู่ตรงนี้ ถุงใหญ่มาก และนี่คืออาหารกลางวันของเราค่ะ